โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SNOMAN Racing นะครับ นี้เราก็จะพามาดูของเล่นใหม่นะครับ นี่ครับ นี่จะเป็น ไฟเลี้ยวผ่าหมากในตัว ก็จะมี นี่เป็นระบายความร้อนจากฝาวาล์วครับ นี่สั่งมาจาก Lazada ตัวตั้งวาล์วครับ เราไปดู วิธีการใส่สวิตช์ ไฟผ่าหมากครับ นี่ครับสวิตช์ไฟผ่าหมาก เป็นไฟเลี้ยวด้วยแล้วก็ไฟผ่าหมากในตัว วิธีการแกะก็แงะเขี้ยวสองฝั่งนี้ แต่ที่จริงถ้าเกิดซื้อมาใส่เลยถ้าเป็นดีเลย์เดิมมันก็จะไม่กระพริบนะแต่นี้ผมใส่ดีเลย์แต่งมาแล้ว ดีเลย์จะอยู่ตรงนี้ นี่จะเป็นปลั๊กแบบนี้นะ เป็นแล้วก็อันนี้ก็จะเหมือนกันเลยตรงรุ่นเสียบได้เลย ไม่ต้องไปซื้อสวิตช์แยกเจาะเฟรมครับ ผมซื้อมาอะไรราคาเก้าสิบบาทครับอันนี้
Okay.
ไม่ออก นะครับแล้วก็สวมไปเลย ก็ลองเปิดกุญแจดูครับ อันนี้เป็นเลี้ยวขวา แล้วพอเรากดมาฝั่งนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นผ่าหมากครับลองดูข้างหลัง นี่ครับ ปิดอันนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวปกติ อันนี้ก็จะเป็นผ่าหมาก อันนี้แค่ตรงนี้ แล้วผมก็เลย ซื้อ feeler gauge มาตั้งวาล์วเองด้วยครับ
Wow.
นี่ครับ สั่งมาจาก Lazada เจ็ดสิบกว่าบาทแพงค่าส่ง ตรงนี้ จะถ่ายเห็นผมเลย นะครับ นี่มีเบอร์ให้เลือก เบอร์ ตัวที่ผมจะใช้มันจะมี นี่ครับ ที่ผมจะใช้มันจะมีตั้งแต่ ศูนย์จุดอันนี้เป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นะครับผมจะใช้ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด เดี๋ยวเครื่องมือในรถกัน นี่ครับบล็อกบล็อกบล็อกไม่มีครับตัวแกะไม่มีครับนี่ครับกระบาด
Wow. Okay.
นี่เป็นหกเหลี่ยม นี่เป็นฝาครอบจานไฟนะครับ เราต้องดูมาร์กก่อนกันตั้งวาล์ว แข็งมากเลย ใช่ดีต้องหาผ้ามาลองครับ เดี๋ยวขี้ดินเข้า แล้วพอเราใส่ไปมันก็จะเข้าไปในเครื่อง มาใส่ตรงนี้ด้วย เราก็ต้องมาเปิดฝาวาล์ว แล้วก็นี่เป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ดครับข้างในนี้ เอาสิบเจ็ด อะไรไหมเนี่ย ไม่บอกนะว่าเข้าไม่ได้ <laughs> ข้างไหนมันสิบเจ็ดวะ นี่สิบเก้านี่ถูกป่ะ กี่ตัว <laughs> ตันยังวะ พอตัดคลิปไปก่อน
เรียบร้อยแล้วไง
นี่ครับเบอร์สิบเจ็ดเราไม่มีครับใช้ทีมเอา ตรงนี้ครับนี่ครับมันจะมีนะ มีตัว F แล้วพอตัว F เป็นก็จะเป็นตัว T ครับ มันจะเป็นจังหวะลูกสูบขึ้นสุด
Wow.
นี่ครับเอาให้ เห็นมาในกล่อง ต้องลองไปใกล้ๆ นี่ครับตัว T ให้ตรงกับขีดตรงนี้ แล้วก็มาดูวาล์วข้างหน้านี้ วาล์วตรงนี้มันก็จะหลวมครับ ขยับได้
หน่อยสิ
ขยับได้ แล้วเราก็อันนี้จะเป็น คลายตัวนี้ออกมาจะเป็นเบอร์เก้านะครับ เรียกอะไรก็ไม่รู้ภาษาช่าง แล้วก็เรียกไปแล้วก็ขันอันนี้เข้าไป ขันให้มันสนิทกับ ฟิลเตอร์เกจ มันไม่สนิทมาช่วยหนูจับ
พันลงป้า
ได้
เนี่ยคิดมันจะขายได้กับอีตอนสดนี่ บรรยายต่อเราตัดเมื่อกี้นี้ออก ถึงแล้วข้างล่างแหละ
ข้างล่างจะตั้งเป็น ศูนย์จุดเจ็ด แต่ผมจะตั้งเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ
ใครจะเข้าไปดู คลิปนี้ ดูวัดน้ำมัน
เราตั้งวาล์ว ข้างล่างเราก็ปิดไปเลยนะครับ วาล์ว วาล์ว ไอ ดี ถ้าชิดก็ดูดเยอะครับ ดูด ไอ ดี เข้าเยอะ วาล์ว ไอเสีย ถ้าชิดก็คาย ไอ ดี เอ้ย คาย ไอเสียออกเยอะ แต่ว่า จะปิดช้า ไอดีชิดท้ายลึก ไอเสียชิดก็ท้ายลึก ถ้า ไอดี ไอเสียห่างมันก็จะ ไหล เอ้ย ได้ต้น รอบรถจะจัด แต่ว่า ปลายไม่มี แล้วก็เสียงแคมก็จะดัง แก๊ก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  นี่เป็น ฝาระบายความร้อนนะ ก็ปิด ฝา ฝาแจ้งไฟ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น กับโปรเจกต์ ไฟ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 ผ่าหมากแล้วก็ฝาระบายไอดิน ทำสองอย่างทำไปครึ่งวันนะ ที่เห็นที่ก็ทางนี้ตัดออก ลองลองฟังเสียงว่ามันจะดังหรือเปล่า ลองลองท่อ ฟังลองแคมก่อนฟังลองแคมก่อนแคมมา แคม เอส เค นะไม่ค่อยดังมากครับ ท่อก็ท่อ เอส เค เอส เหมือนกัน ก็เป็นนั้นเสร็จสิ้น โชว์โชว์โชว์ไปโชว์ไปเข้ามา แล้วก็มาเรา ปิดคลิปเอง
ต้องให้มีพ่อเลย
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ไฟผ่าหมากแล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ ระบายความร้อนฝาบาว
ไปไปทำ
นะครับอันนี้จะเป็นช่างภาพครับ <laughs> พ่อผม ปิดคลิปครับฝากซื้อข่าตะไคร้ด้วยนะครับวันนี้ซื้อไก่มาอ้อไม่ใช่นะครับฝากกดสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย